สวัสดีครับ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ เอฟ ซี กันคลิปนี้ ผมก็ได้นำแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมก็ได้นำ เลขสูตรที่ได้คำนวณแล้วครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่น จับคู่ชุด สาม ตัว สอง ตัวและชุด สอง ตัวล่างให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคำนวณหาเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ สาม ตัว สอง ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการ รับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปนะครับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ เลขท้าย สาม ตัวบน สาม สอง สี่ สาม สอง สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ เลขท้าย สอง ตัวล่าง สอง หก สอง หก นี่เป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดนะครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมได้นำเลขท้ายสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุด ซึ่งออก สาม สอง สี่ มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อย ผมนำเลขสามหลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วครับ ผมคำนวณไว้นะครับจากสูตรคำนวณแล้วก็จะมีสี่ตัวครับมีหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สี่ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบครับผมนำเลขสองนะครับหลักสิบงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม แปด ศูนย์ครับสอง สาม แปด ศูนย์นะครับหลักหน่วยครับผมนำเลขสี่หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมีสี่ ห้า หก ศูนย์ สี่ ห้า หก ศูนย์ครับ นี่เป็นเลขเด่นนะครับจากสูตรคำนวณหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมก็จะนำหลักสิบ สี่ตัวครับสอง สาม แปด ศูนย์จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ ห้า หก ศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับสองวันเสียจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับใจสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ สามวันสิบจับพวกหน่วยสี่ตัวไอ้สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม ศูนย์ แปดวันสิบจับพวกหน่วยสี่ตัวครับไอ้แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด ศูนย์ ศูนย์วันสิบจับพวกหน่วยสี่ตัว ไอ้ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลมาลุ้นกันครับว่าสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ในสิบหกชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูนะครับ ทั้งหมดนะครับสิบหกชุดผมแนะนำสูตรเทียบชนตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ตัดแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นจะมี สาม ห้า สาม หก แปด ห้า แปด หก สี่ครับ สาม ห้า สาม หก แปด ห้าและแปด หก สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดมาจากสิบหกชุดครับดึงเด่นมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันว่าสี่ชุดเด่นครับ สาม ห้า สาม หก แปด ห้า แปด หกจะมาหรือไม่ครับหรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเลขที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูชุดสามตัวมันครับชุดสามตัวผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณไว้สี่ตัวครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ในสี่ตัวนี้ดึงสองตัวครับดึงเลขห้าตัวหนึ่งครับดึงเลขศูนย์ตัวหนึ่งครับวางที่หลักร้อยครับผมจะนำห้าเลขศูนย์สองตัว มาจับคู่กับชุดเด่นสามสี่ที่ครับสาม ห้า สาม หก แปด ห้าและแปด หกจะได้ชุดสามตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับชุดสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จับคู่ไว้ครับศูนย์บางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสามสี่ชุดครับเอสศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หก ห้าวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสามสี่ชุดนะครับในห้า สาม ห้า ห้า สาม หก ห้า แปด ห้า ห้า แปด หกทั้งหมดในชุดสามตัวจับคู่ไว้แปดชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลมาลุ้นกันแปดชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุดสองตัวบนก่อนครับในชุดสองตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุด สรุปชุดเด่นสี่ชุดสี่ชุดเด่นมีสาม ห้า สาม หก แปด ห้า แปด หกครับชุดเน้นนะครับเน้น เน้นไปที่แปด ห้าครับเน้นไปที่แปด ห้าครับชุดเน้นครับส่วนชุดรองรองไปที่แปด หกครับเน้นแปด ห้ารองแปด หกครับนี่เป็นชุดเน้นรองสองตัวบนครับจากสี่ชุดเหลือสองครับแปด ห้าและแปด หกครับมาดูการสรุปชุดเน้นรองสามตัวครับในชุดสามตัวตามสูตรคำนวณจับไว้แปดชุดครับ ในแปดชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่ศูนย์ แปด ห้าครับเน้นไปที่ศูนย์ แปด ห้าครับเน้นศูนย์ แปด ห้าส่วนชุดรองรองที่ห้า แปด หกครับรองห้า แปด หกเน้นศูนย์ แปด ห้ารองห้า แปด หกครับนี่เป็นชุดเน้นรองเลขท้ายสามตัวจากแปดชุดเหลือสองชุดเน้นรองนะครับมาลุ้นกันว่า ในชุดเน้น ศูนย์แปดห้า ลอง ห้าแปดหก จะมาหรือไม่หรืออยู่ในกลุ่ม แปด ชุดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสามตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเลขถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ มาดูเลขท้ายสองตารางกันต่อครับเลขท้ายสองตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดนะครับ สิบหก กรกฎาคมออก สองหก ครับล่าสุดออก สองหก นะครับมาดูหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบนะครับผมนำเลขสองหลักสิบวรสุดคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง สาม หก แปด หลักหน่วยครับนำเลขหกหลักหน่วยวรสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้สี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ศูนย์นี่เป็นเลขเด่นนะครับประจำหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างครับผมนำหลักสิบ สี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวสอง เจ็ด แปด ศูนย์จะได้ชุดสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับหนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับได้หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สามวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ หกวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้หก สอง หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ แปดวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้แปด สอง แปด เจ็ด แปด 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 ศูนย์ทั้งหมดในชุดสองตัวล่างจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสิบหกชุดมาลุ้นกันสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ในสิบหกชุดนี้ครับผมได้นำมาสูตรเทียบเทียบชนตัดสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมีสาม สอง สาม เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สี่ชุดสาม สอง สาม เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวล่างชุดตรงๆครับตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันครับสี่ชุดเด่นครับสี่ชุดเด่นครับสาม สอง สาม เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ดจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณ เลขท้ายสองตารางก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเลขที่ถูกใจตรงแก่ท่านมากที่สุดครับ ในสี่ชุดเด่นนี้ครับสาม สอง สาม เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ดครับชุดเน้นนะครับเน้นไปที่แปด สองครับเน้นไปที่แปด สองครับเน้นแปด สองนะครับ ส่วนชุดรองไปที่สาม เจ็ดครับเน้นแปด สองรองสาม เจ็ดครับนี่เป็นชุดเน้นรองเลขท้ายสองตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปเลขท้ายสามตัวสองตัวและสองตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับ ในชุดสรุปฟันธงสามตัวบนครับเด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดเน้นไปที่ครับเด่นที่สุดก็คือเน้นไปที่ศูนย์ แปด ห้าครับเด่นที่สุดคือศูนย์ แปด ห้าครับ ลองไปที่ ห้า แปด หก ครับลองห้า แปด หกครับเน้นศูนย์ แปด ห้าลองห้า แปด หกนะครับ สองตัวบนครับเด่นที่สุดไปที่แปดห้าครับเน้นแปดห้านะครับเน้นแปดห้าคือเด่นที่สุดนะครับส่วนชุดรองรองที่แปดหกครับและเลขท้ายสองตัวล่างเด่นที่สุดเน้นที่แปดสองครับเน้นแปดสองรองสามเจ็ดครับเน้นแปดสองรองสามเจ็ดนี่เป็นชุดเลขท้ายสองตัวล่างสรุปฟันธงครับสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ มาดูชุดนะครับ ในชุดสรุปฟันธงเลขท้ายสองตัวจะมีทั้งหมดสี่ชุดครับแปดห้า แปดหก แปดสอง สามเจ็ดในสี่ชุดนี้ครับถ้ากลับตัวแปดห้า ห้าแปด แปดหก หกแปด แปดสอง สองแปด สามเจ็ด เจ็ดสาม กลับตัวได้แปดชุดแปดชุดก็จะเป็นเลขไทยมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างครับแปดห้า แปดหกเน้นบนครับแปดสอง สามเจ็ดเน้นล่างครับแต่ก็มาได้ทั้งโซนทั้งล่างครับนี่คือชุดสรุปฟันธงนะครับ มาดูชุดสรุปเด่นนะครับสองตัวบนล่างครับจากเลขสูตรคำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวมีเลยครับในชุดสองตัวสรุปเด่นก็มีสามห้า สามหก แปดห้า แปดหก สามสอง สามเจ็ด แปดสอง แปดเจ็ดทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นเลขท้ายสองตัวล่างชุดตรงๆมาลุ้นกันครับว่าเลขท้ายสองตัวล่างชุดสรุปเด่น แปดชุดนะครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี้เป็นข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็รอติดตามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมครับขอบคุณ เอฟ ซี หวยเด็ดเด็กเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกรายการครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ เอฟ ซี ท่านไหนครับถ้าท่านโชคดีแล้วครับอยากให้กำลังใจแอดมินก็ตามช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้าท่านโชคดีแล้วครับอยากจะสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ โชคดีแล้วได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆตลอดไปและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ